อย่างนี้ครับแล้วลงแปลงเลย นะทีนี้เพื่อให้เดินทางง่ายก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะตัดกันยังไงนะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่ บ้านพี่สำราญบ้านลุงสำราญนะเขาสมิงนะครับนี่จะมาดูที่ทดลองไว้ นะครับทดลองไว้ก็คือว่าเราอยากจะรู้ว่าถ้าเราปลูกชิดชิด ชิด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 เลยเพื่อขุดเอาไปปลูกต่อนี่ลุงกลมปลูกนี่ระหว่างต้นเอามาดูนี่หน่อยมาคุณมาลงรายละเอียดหน่อย นะนี่ดูดิระหว่างต้นนี่ นี่แม่มันนะนี่แม่มันนี่แค่นี้1 2 3นี่ระหว่างต้นนี่แทบเอามือวางนะดูนี่ คือหนึ่งฝ่ามือนี่ถ้าเกิดวัดดีกว่ามั้ย แต่ละต้นห่างกันขนาดไหนนี่ แต่ละต้นนี่ดูแล้วไม่น่าจะเกิน15 เซนได้ไหม เอาเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่าเนาะว่าเราห่างกันต้นละเท่าไหร่ หนึ่งต้น โอ้โห14 เซน15 เซนอ่ะ หนึ่งต้นประมาณ15 เซนครับแต่ละต้นที่วางห่างกันเนี่ยนี่ดูดิทีนี้ถามว่าเราปลูกไปแบบนี้แบบปลูกแบบเทวดาเลี้ยงนะอยากจะรู้ว่ามันจะโตไหมปรากฏว่านี่ครับให้เห็นดูครับ ให้เห็นดู นะนี่หน่อใหม่นี่หน่อใหม่นี่ดูนี่หน่อใหม่ ปลูกไปน่าจะอยู่ที่ 7-8 เดือนนะเนี่ย7 ถึง 8 เดือน ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องทำอะไร 7-8 เดือนนะครับดูนี่นี่บางอันนี่ก็เหมือนนี่ เหมือนว่าต้องขุดเป็นไอ้นี่ไปแล้วดูดิ 7-8 เดือนปลูกต้นละ15 เซนนี่ลองไปหนึ่งแถว ปลูกทิ้งเลยครับ นะแต่ว่าที่นี่มันฝนดีอะไรดี
ตัวนี้เริ่มเลย
ดูดีหน่อเริ่มเลยนี่ นะแต่ว่า ตีว่า8 เดือนดีกว่าเอา8 เดือนนะ8 เดือน8 เดือนได้สภาพนี้ อันนี้เวลาเราจะ เอาไปใช้งานวันนี้จะมาทดลองแล้วครับ เอาไปใช้งานอย่างไรดีอ้าว เราก็ขุดนะครับขุดกลับไป นะ ลองดูที่โอ้โหหน้ามันเล็กเว้ย นะ ขุด โอ้โห นี่สองอันเลยนะเนี่ย ขุด ขุด ขุดเง่า อยากจะรู้ว่ามันยากหรือมันง่ายเว้ยนี่ นะแล้วเราก็เคาะหน่อย นี่อันนี้น่าจะหน่ออ่อนมันน่าจะตายไหม โอ้ เขาผูกไว้อย่างดีเลย ลองดูสิ ถ้าเราห่างนี่15 เซน15 เซนนี่มันแคบไปก็ อาจจะ20 7-8 เดือนนั่นแหละ ตีว่าประมาณนั้นแหละแต่ไม่ถึงปีหรอกคุณว่าถึงปีไม่ถึงหรอก
ไม่ถึง
8 เดือนโดยประมาณ
แต่นี่เราใส่ปุ๋ยเอาไม่ได้แล้วเนี่ยขุดไม่ไหวแล้ว
นี่ถ้าเกิดเรา บำรุงจริงๆนะแบบแปลงโน้นนะ มันน่าจะเร็วกว่านี้เท่าตัวนะ เราก็มองดูแล้ว นี่ อ้าวนี่นะ เรามาดูนี่วิธีการของเราเราก็จะทำแบบนี้ นี่ เอาแบบนี้ไปปลูกเลยนะเราไม่ต้องใส่ถุงนะ นี่คือสมมุติว่าเราไปลงแปลงเนี่ยดูดิ เนี่ยแต่ว่าถามว่าเหี่ยวบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็ คือไปตัดแต่งเอา ตัดแห้งเอา อย่างนี้ครับแล้วลงแปลงเลย นะทีนี้เพื่อให้เดินทางง่ายก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะตัดกันยังไงนะ อันนี้ก็ทดลองอย่างนี้ยังไงเนี่ยพี่สำราญคือรากไม่ดีหรือไงเนี่ย
อันนี้รากไม่ดีผม
ทดลอง
ทดลองดู
อ๋อรากมันไม่ดี
แล้วพอดีฝนแรง
นี่คุณ ตัดใหม่แล้ว นี่มาดู นี่ดูดิ นี่ นี่ โอ้ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดออก นี่ไว้ จะปลูกเป็นไร่ๆมันก็ เห็นไหมนี่ ผมว่าขุดง่ายกว่าเง่าเว้ยฮะ ง่ายกว่าเยอะ แล้วเราก็อาจจะอันนี้คือปัญหาคือนานเกินนะ
ไม่แต่เราบำรุงกันไม่นานนะ
อย่างเงี้ย ไม่คือเราปล่อยไว้นานเกิน เร็วเลยสวยเลย เดี๋ยวเรา อ้าวอันนี้ก็คือ เราก็มาเก็บผลผลิตละครับเก็บผลผลิตไผ่ที่เราปลูกระบบชิด ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ